อเจ้ามาแล้วเหรอวันนี้ตอนที่ข้ากำลังพูดกับลูกศิษย์ข้าไม่เห็นเจ้าเลยข้าไม่ต้องการจะไปอยู่ที่นั่นนะทำไมละ่ะตอนนั้นท่านกำลังเทศนาลูกศิษย์และถ้าหากว่าข้ามีข้อสงสัย และถามออกไปต่อหน้าสิทธิ์ของท่านท่านอาจจะมีปัญหาได้นะอตอนนี้เราอยู่ตามลาพังแล้วเราคงคุยกันได้เชิญเจ้าถึะเจ้าพูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับความทุกข์ท่านเชื่อว่าความทุกข์นั่นคือความจริงไหม,มท่านเชื่อว่ามีเหตุผลเบื้องหลังของความทุกข์ไหม เชื่อถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ความทุกข์จะยังคงอยู่แล่ถ้าเหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วก็ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วยเหมือนกับความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดดเจ้าไม่ได้พูดสิ่งที่คนอื่นเคยพูดเจ้าพูดผ่านประสบการณ์ที่เจ้าเจอมาเจ้าพูดถึงสิ่งที่เจ้าพบมาไม่เกี่ยวกับศาสนา จะบอกว่ามีหนทางสู่การไทบาเจะปลุกสติปัญญาและทำสมาธิอย่างลึกซึ้งเจ้าเข้าใจตัวเองและเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ข้ามีคำถามทั้งศาสนาทั้งคำบธรรมเนียมและทั้งการบูชามันไรประโยชน์เั้นหรือ ้ามีคนที่อยากข้ามไปอีกฝ้างของแม่น้ำเขาจะต้องทำยังไงถ้าน้ำไม่ลึกเกินไปก็เดินลุยไปได้แต่หากน้ำลึกก็ต้องพายเรือข้ามไปหรือว่าว่ายน้ำข้ามไปแล้วถ้าเขาไม่อยากเดินไปหรอถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำ ถ้าเขาไม่พร้อมจะพายเรือถ้าเขาเอาแต่สวดขอพระเจ้าให้อีกฝ่าของแม่น้ำเข้ามาหาเขาเองล่ะเราจะเรียกเขาว่าคนโง่โง่ที่สุดมันก็เหมือนกับถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขา่าด้วยการใช้สติปัญญาเขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไทบามอย่างนั้นหรือถ้าเขา ทำพิธีบูชาถวายเครื่องเส้นหรืออดอาหารหรือทําพิธีอื่นๆเขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไปข้าอ่านคำพีมามากมายฟังเทศนามาหลายครั้งแต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิตได้ง่ายได้เช่นที่เจ้าทำไม่มีใครอธิบายได้ เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้วเจ้าช่างมีเมตตาโอ้พุทธรได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด